ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า ตรงนี้มันคืออะไร เกิดอะไรขึ้นบริเวณท่าอากาศยานดอนเมืองครับ น่าจะเป็นพายุงวงช้างแน่เลยเนี่ย มาเกิดบริเวณ ในสนามบินดอนเมืองนะ เครื่องโกลาวไปแล้ว
Please set parking brakes.
Parking brake set ครับ
Waiting your confirmation for a good engine start.
เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอซูมไปหน่อยนะ เหมือนเกิดพายุ บริเวณสนามบินดอนเมืองนะครับ ปัจจุบันนี้ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย มาไงเนี่ยพายุ ตัวนี้เราซูมเข้าไปใกล้ๆสิ วิ่งเข้าไปดูหน่อยนะครับว่า มันเกิดพายุอะไรขึ้นในสนามบินดอนเมือง เข้ามาอยู่ในใจกลางเลย มันคืออะไรเนี่ย